สวัสดีนะครับทุกคนปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เนาะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจนมนุษย์อย่างเรานะครับตามไม่ทันจริงๆนะ และล่าสุดนะครับมีเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เขาเรียกว่า Chat GPT นะครับซึ่ง AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้นะครับมีบทบาทสำคัญนะที่จะมาทำหน้าที่แทนมนุษย์และทำหน้าที่หลายๆตำแหน่งที่มนุษย์เรากำลังทำอยู่และคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นของ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เขาเองนะฮะจะมาทำหน้าที่แทนคนแทนมนุษย์ในหลายๆหน้าที่หลายๆตำแหน่งนะครับมีตำแหน่งมีอาชีพอะไรบ้างที่ AI ตัวนี้นะครับจะมาทดแทนนะครับงานที่มนุษย์เคยทำอยู่นะครับฟังแล้วนะครับอ่านแล้วนะครับรู้สึกตกใจอย่างมากนะที่อีกไม่นานนะครับก็จะมีอีกหลายๆอาชีพที่ AI นะครับจะมาทำหน้าที่แทนเราแล้วเรานะครับมนุษย์อย่างเราจะไปทำอะไรต่อไปนะ มาดูกันนะครับว่า10อาชีพต่อไปนี้นะครับที่ AI จะมาทำหน้าที่แทน นับตั้งแต่นะครับมีการเปิดตัว Chat GPT ตัวนี้นะครับเป็นแชทบอทเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับที่เขาเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมีการนำ AI ตัวนี้นะครับไปใช้ในหน่วยงานไปช่วยงานไปทำงานในหลายๆลักษณะไปหลายตำแหน่งหน้าที่นะครับมีตั้งแต่การเขียนบทความแบบง่ายๆการทำปกหนังสือการแก้สมการคณิตศาสตร์ไปจนถึงการเขียนโค้ดหรือว่าเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะต้องบอกว่านะมันฉลาดอย่างมากนะครับจากกระแสนะมีการตอบรับที่ดีในระดับหนึ่งนะจนทำให้ผู้คนจำนวนมากนะครับตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ย ถ้า AI นะครับหรือว่าแชทบอทตัวนี้นะครับมันสามารถทำงานแทนมนุษย์ได้อย่างมากมายมหาศาลแล้วอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะมีลักษณะงานไหนบ้างนะที่จะถูก AI แย่งไปบ้างนะฮะ วันนี้นะครับ10ลักษณะงานที่กำลังจะถูกแชทบอทนะครับ AI แบบ Chat GPT นะครับแย่งงานไปเรามาดูนะครับอาชีพที่1นะครับงานด้านเทคโนโลยีเนี่ยตำแหน่งงานอย่างโปรแกรมเมอร์นะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นักเขียนโค้ดนักพัฒนาเว็บไซต์หรือว่านะครับนักวิทยาศาสตร์ด้านข้อมูลอาชีพเหล่านี้ มีโอกาสสูงที่จะถูกแทนที่ด้วย AI โอ้โหคือก่อนหน้านี้นะครับเราก็คิดว่าอาชีพอย่างโปรแกรมเมอร์ก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาแทนได้เนาะซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถนะครับ อนาคตจากข้อมูลนะครับบริษัทค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในเรื่องของ AI ที่จะมาทำหน้าที่แทนคนนะฮะถึงแม้นะครับ AI จะไม่สามารถทำหน้าที่แทนมนุษย์ได้ทั้งหมดแต่นะครับอนาคตบริษัทก็คง ลดจำนวนพนักงานลงอยู่ดี เพราะสักวันหนึ่งนะครับก็คงต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่สำคัญนะครับจากสถิติ AI สามารถเขียนนะฮะโค้ดแทนมนุษย์ได้เร็วกว่ามากมายนะแล้วแบบนี้จะเหลืออาชีพอะไรให้เราทำนะครับ อาชีพต่อไปนะครับ อาชีพที่2นะครับงานด้านสื่อ การสร้างสรรค์สื่อต่างๆ ในลักษณะงานวารสารศาสตร์ ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับที่ จะมีแชทบอท AI สามารถเข้ามาทำหน้าที่แทนได้อย่างสบายมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้ไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ก็ตามนะครับ AI ตัวนี้นะครับสามารถทำแทนได้อย่างสบาย โอ้แม่เจ้าไม่น่าเชื่อนะครับ และที่สำคัญนะครับจากข้อมูลที่คนจะเลือกใช้ AI แทนมนุษย์ นั่นก็คือในเรื่องของข้อจำกัดในการเรียนรู้การปรับตัว คือ AI ไม่ต้องปรับตัวนะคือสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งต่างจากมนุษย์นะครับพอพูดมาถึงตอนนี้แหละครับก็มีอุตสาหกรรมหลายแห่งนะครับ เริ่มทดลองใช้ไอ้แชทตัวนี้แหละครับ Chat GPT นะครับ เขียนเป็นบทความนะแล้วเขาก็ใช้งานจริงแล้วนะแม้ว่าอาจจะต้องใช้การตรวจสอบแก้ไขอยู่บ้าง แต่มันนะครับก็สามารถทำงานได้เร็วนะครับ และผลงานออกมาดีอย่างน่าพอใจอย่างมาก อาชีพที่3นะครับงานด้านกฎหมาย งานอย่างผู้เชี่ยวชาญทนายความหรือว่านักกฎหมายชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล การทำงานในลักษณะนี้นะครับ เหมาะกับการใช้แชทบอทเป็นอย่างมากนะครับ เพราะความถนัดของมันก็คือนะการรับข้อมูลจำนวนมากมหาศาลโดยนะครับไร้ข้อจำกัดเรื่องภาษาและความอ่อนล้าคือโดยปกตินะครับ มนุษย์อย่างเราการรับข้อมูลเยอะๆบางครั้ง มันก็อาจจะลืมได้เนาะแต่ AI มันลืมไม่ได้ข้อมูลของมันมีนะครับ เยอะแยะมากมายมหาศาลที่เก็บไว้ในคลังข้อมูลนะฮะซึ่งแตกต่างจากมนุษย์เราอย่างมากนะครับ ถึงแม้คนเราจะจำนะหรือว่าเก็บข้อมูลได้มากแค่ไหน แต่นะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะไปเทียบเท่าอะไรกับคอมพิวเตอร์ หรือว่า AI ได้อย่างแน่นอนนะ อาชีพที่ 4 นักวิเคราะห์วิจัยการตลาด ในมุมเดียวกันกับนักกฎหมาย นักวิเคราะห์นักวิจัยการตลาด คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการกรองข้อมูลจำนวนมากนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์เรียบเรียง และออกแบบกลยุทธ์ทางการตลาดนะนั่นเท่ากับมันเหมาะมากนะครับ หากต้องใช้ AI ทำงานแทนคนเนาะเพราะความสามารถในการรวบรวมข้อมูลที่เหนือกว่ามนุษย์อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แถมยังหาคำตอบได้เร็ว แถมสร้างกลยุทธ์ได้หลากหลายดูแล้วนะครับ งานวิเคราะห์งานวิจัยทางการตลาดน่าจะถูกแทนที่โดยแชทบอทได้ในไม่ช้านี้นะครับ อาชีพที่ 5 อาชีพครู ใครจะไปคิดว่า จะมี AI หรือว่า ปัญญาประดิษฐ์นะครับ จะมาสอนเรานะ สิ่งที่คนทำอาชีพครูนะครับ ต้องกังวลไม่ใช่การที่นักเรียนนะครับ ใช้ AI ตัวนี้โกงการบ้านหรือว่าโกงข้อสอบเนาะแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาเขาเตือนว่าครูนะครับ ควรกังวลถึงความมั่นคงในอาชีพของตัวเองมากกว่า เพราะ AI อย่างแชทตัวนี้นะครับ สามารถทำหน้าที่สอนในชั้นเรียนได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะเอาพูดกันแบบตรงๆ สอนได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ <laughs> จากข้อมูลนะครับ แม้จะยังมีข้อผิดพลาดเรื่องของการนำเสนอข้อมูลอยู่บ้างนะครับ แต่นะครับ ในอนาคตมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เนาะมันจะค่อยๆพัฒนามันจะค่อยๆดีขึ้น อาชีพที่ 6 งานที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับตำแหน่งงานอย่างนักวิเคราะห์การลงทุนที่ปรึกษาทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นส่วนบุคคลหรือว่าองค์กรนะครับ แน่นอนนะจากข้อมูลกำลังจะถูกแชทบอท AI นะครับรุกรานหรือว่าเข้ามาทำหน้าที่แทนคนนะงานเหล่านี้จะอยู่กับข้อมูลจำนวนมากนะดังนั้นนะครับมันจะมีโอกาสสูงมากที่งานเหล่านี้จะถูกแทนที่ด้วย AI นะ ซึ่งมันสามารถนะครับวางแผนทางการเงินการลงทุนนะโดยใช้ข้อมูลวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วยนะอาชีพที่7นะครับงานเทรดเดอร์นะงานที่ทำเหมือนระบบอัตโนมัติในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกนะครับ อย่างการเป็นเทรดเดอร์อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คนอีกต่อไปแล้วนะครับ ด้วยความเร็วและความชำนาญและทักษะของเทรดเดอร์นะครับ ผู้มีประสบการณ์นะจะถูกแทนที่ด้วย AI ที่มันสามารถเรียนลัดด้วยระยะเวลาอันสั้นๆได้นะมาดูอาชีพที่ 8 นะครับ นักออกแบบกราฟิกหรือว่าดีไซเนอร์เป็นอาชีพที่อาศัยความเป็นนักเทคโนโลยีผสานกับนักสร้างไอเดียนะครับผ่านการสร้างสรรค์งานแบบศิลปะนะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของแชทบอทอีกแล้วนะครับ เมื่อพวกมันสามารถสร้างภาพโจทย์ที่ต้องการได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะทักษะนะครับที่กราฟิกดีไซเนอร์เนี่ย ชั้นเซียนเลยเนาะสะสมมาหลายปีนะครับ มันนะกำลังจะถูกทำลายด้วยการเรียนรู้ของแชทบอทนะครับ ได้ทั้งหมด โอ้ แม่เจ้านะครับ ฟังดูแล้วผมไม่รู้ว่าจะมองหาอาชีพไหนนะครับ ที่มั่นคงแล้วนะ เรามาดูนะครับอาชีพต่อไปนั่นก็คือนักบัญชีอ้าวนักบัญชีก็โดนด้วยนะครับ ความยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณตัวเลขจำนวนมหาศาลของนักบัญชีนะต้องบอกว่ามันผิดเพียงนิดเดียวไม่ได้เลย นี่แหละคือเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้นักบัญชีเป็นอาชีพเคลือบทองคำมายาวนานแต่นะครับการทำอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ใช้ปัญญาอย่างมากนะนักบัญชีเนี่ยกำลังจะสั่นคลอนแล้วจากการมาของ AI หรือว่า Chat GPT ตัวนี้นะนักวิเคราะห์ด้านแรงงานในอนาคตเขาพูดว่านะครับ อาชีพที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงอย่างนักกฎหมายและนักบัญชี ถึงตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้ว พูดมาถึงตอนนี้นะครับ หลายท่านคงจะมองภาพถึงอนาคตที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ว่าถ้าหลายๆอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักที่คนแต่ก่อนนะครับ สามารถทำเงินได้มหาศาล แต่ตอนนี้อาชีพนั้นมันจะมาถูกแทนด้วย AI แล้วนะครับ มันจะมีอาชีพไหนที่เราสามารถทำได้นะครับ เอ้า ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องอยู่กับเทคโนโลยีให้ได้ เรามาดูนะครับ อาชีพต่อไป อาชีพสุดท้าย นั่นก็คือฝ่ายบริการลูกค้า มีคนจำนวนมากนะครับ ที่รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับการตอบคำถามของ call center คือหาข้อสรุปไม่ได้ หรือแม้แต่นะครับ เราติดต่อไปบริษัทไหนสักแห่งหนึ่ง กว่าที่เรานะครับจะสามารถไปถึงข้อมูลนั้น มันค่อนข้างที่จะใช้เวลา หรือบางทีคิดในใจนะครับ หลอกให้เราโทรนะครับ เสียค่าโทรศัพท์โดยใช่เหตุ ปัญหาทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มันกำลังจะถูกแก้ไขโดย call center ที่เป็น AI นะ ที่ไม่ได้ทำงานเพียงแค่ถามตอบอย่างเดียวนะครับ แต่มันสามารถคิดวิเคราะห์ประเมินน้ำเสียงและอารมณ์ของคนเราได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญสามารถประเมินความต้องการของลูกค้าได้อีก ต้องบอกว่าโอ้โห เทคโนโลยีมันจะสุดยอดไปไหนเนี่ยนะและที่สำคัญของความสำคัญนั่นก็คือนะครับ ต่อให้ลูกค้าด่ากราดมาสักเท่าไหร่นะฮะไอ้แชทบอทตัวนี้นะครับ มันก็ไม่มีทางที่จะโกรธเราเลยแม้แต่นิดเดียว นี่ก็เป็นนะครับ 10 อาชีพเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆ อาชีพที่ AI Chat อย่าง GPT จะเข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับ แต่ทุกท่านยังไม่ต้องไปตกใจหรือว่าเกิดความกังวลอะไรนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะมันก็จะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะและที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าเทคโนโลยีอะไรจะเข้ามา เรานะครับต้องอยู่กับมันให้ได้ และเราเองจะต้องพัฒนาและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้น เพื่อให้ทันกับโลกสมัยใหม่ สังคมใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น แล้วเรานะครับจะอยู่กับสังคมได้อย่างสบาย คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์โปรดแชร์ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมนะครับ อุทิศ vilasri คลิปนี้สวัสดีครับ